โดดออกจากโอ้สองตัวนะครับโดดออกโดดออกสูงโอ้ย โอ้โดดออกครับมันฮอดฮอดมาฮอดมา ฮอดมาโดดมาโอ้ยโดดออกแล้วไปนั่งโดดออกครับ
ตอนนี้นะครับตอนนี้ มีผู้
อืม สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ นี่กลับมาพอกับเบาร่องคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเอิ้นบรรยากาศลงป่าทาง บ้านโพนสูงนะครับตำบล
หลังจากถึงเวลาแล้วก็ให้คณะกรรมการตรวจสอบ
ตำบลอิหยังวะ ตำบลทุ่งฝนนะครับอำเภอ
ทุกท่านที่มีบัตร
ทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ
ตั๋วหรือไม่นะครับ รอตรวจสอบ
มื้อนี้เนื้อน้ำเพิ่นอยู่ยี่สิบสามไร่นะครับเพราะเพิ่นดูดน้ำออกหลาย ตื้นกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ว่า
ในร่วมกิจกรรมในวันนี้
เอ่อคนก็บ่หลายครับปีนี้เนาะ
เอา
น้ำเพียง เอิกนี่แหละครับ
คณะกรรมการทุกท่านนะครับ
เพียงเอิกเพียงข้อเนาะหม่องสูงสุด
ให้ดูแล
อาทิตย์นี้
ส่งด้วย
ค่าบัตรค่าตั๋วเพิ่นปีนี้หนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องครับ ลงปีกายก็ลงนะครับปีนี้ก็ลงอีกเอามาลุ้นเบิ่งนะครับว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ครับ
ภาพก่อน ขอให้โชคดี <laughs> โอ้ยปลา ตัวใหญ่เลยจริงไหมนะ อ่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นกับตาเลยเนี่ย แบบนะครับแบบ จับปลาทันทีนะครับอย่าสนใจผู้ใหญ่ต่างๆ
งมหยังแม่
หอย
นะ
หอยมันไหน โอ้นี่ เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินมื้อนี้
ผัด
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน
เฮ็ดผัด
เอ้
ต้มแล้วก็เราก็แกะแต่
สิ แซ่บแม่นบ่
เออมันก็สิแซ่บ
โอ้ ถ้าเห็นเห็นเขาเจ้าขายอยู่เนาะมันมันมันเอิ้นว่าหอยหยังก็ตกลง
หอย หอย เล็บม้า
นี่หอยเล็บม้า
ซ้อมตะกร้อทุกวัน
หอยเล็บม้าครับพี่น้องก็เลย
ตอนนี้กีฬาตะกร้อ จากน้องยุทธ ซ้อมตะกร้อทุกวัน
โอ้มีหลายนะครับมีหลาย อ่าครับเริ่มเปิดแล้วครับเริ่มเปิดทำการครับพี่น้อง
โอ้ครับขอบคุณผู้ใหญ่สุนันท์เป็นอย่างสูงนะครับตอนนี้เริ่มไปเลยครับเริ่มเลย
มาลุ้นตะฟังใกล้ๆกันนะครับเนาะ
เอาเพลงคลอไปเรื่อยๆเพลง ตอนนี้โอ้ยเริ่มเลยเพราะว่าแสดงว่าวอร์มมานานแล้วเนี่ย อึดอัดตันใจเก้าโมงสามสิบยังไม่ถึงด้วยซ้ำไป
ปลาบ่ทันเอามาครับ ปลามาอยู่บ่โตบ่ใหญ่ครับปลาน้อยเนาะพี่น้องครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับทุกท่านเลย นะแล้วแต่โชค
อืม
ตัวใหญ่มาที่กองอำนวยการ
เพิ่นว่าปลาใหญ่มีเพิ่นปล่อยปลาปีต่อปีนะครับเนาะ
เอาจัดให้เมียเด็กกันแล้วกัน
ปีกายก็ลงครับปีนี้ก็ลงครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับลุ้นเบิ่งเป็นจั่งใดครับ
ตอนนี้ยังนะครับยังไม่ได้เฮ เพราะว่าเริ่มต้นไม่ถึงห้านาที
เอ้า
ใครจะได้ตัวใหญ่กว่ากัน
หว่านแหบ่แม่ <laughs> โอ้โห แหหว่านแหเลยครับ
ใครอยู่ตรงกลางก็อย่าลืมนะครับได้ตัวใหญ่ๆยกขึ้นหน่อย ผมได้เมียเด็ก อย่ามัวแต่มา
เอานี่ รุ่นมังแม่รุ่นบานแหครับพี่น้องครับ
ยาดอง
โอ้ยวานแหกลมปักยิงนิ่งเลยครับ วานแหออกดีครับขนาด
พายแต่น้ำปลาอยู่เนาะว่าพายทางอื่นน่ะเนาะ
เป็นไงบ้างผู้ใหญ่เหนียว
ครับ
มีเบอร์เด็ดไปเลยที่น่ะ โอ้โห
ปลาไปฟังทางคุณครับพี่น้องครับปลาไปฟังทางคุณ ปลามาทางนี้เลย
ติดแหไหม
อืม
อย่าพี่
เออ
ตายโอ้ย
อ๋อนี่ได้แล้วพี่น้องได้แล้วพี่น้อง
ไม่อยู่ไม่อยู่
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ
เออ
มันตักได้อยู่หรอกปลาจีนครับ ตักรถปลาจีนนั่น
เข้าไม่อยู่
อยู่หรอก
ก็ไม่อยู่ โอ้มือแห
อ๋อเรียบร้อยโอ้กระโดดเขาเองเลยครับไม่ต้องตักยาก
เซียนทั้งนั้นน่ะนะ ทั้งสะดุ้งทั้งแห
เรียบร้อยครับพี่น้องได้ปลาจีนครับตัวแรกผมจะเห็นเนาะ
มีแต่
ปลากำลังมาพี่น้อง
ทุ่งฝนครับ สำหรับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ในสระแห่งนี้
มามาครับมาฟังใกล้ๆนี่บ่ครับโอ้ยบนโดดไปแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่
การนะครับขอให้
อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่
มาแจ้งที่กอง
บ่อยู่บ่อยู่กันนี่บ่อยู่ครับ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
นี่แหละมันวนอยู่นะมือนี่ครับวนอยู่นะมือนี่ครับ
พี่น้องได้รับทราบนะครับ ว่า ขายได้โอ้
เอาเอารุ่นรุ่นแต่ฟังบ่น้องครับ หลังไหนมันก็จะมาอยู่น้อยนี่ครับ มาบ่พี่น้องมาบ่หลังนี่บ่มาโอ้ยข้างหลังโอ้ยโอ้ยสองตัวสามตัวครับโดดข้างหลังครับพี่น้อง
เอา เอาด้าน
โดดหลังสะดุ้งมาพี่น้องครับ
แล้วมีมาแล้วตอนนี้เหมือเหกำลัง
เอาเอาใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วครับใกล้จะฟังมาแล้วพี่น้อง
เอาแล้วติด
เอาโดดออกจากโอ้ยสองตัวนะครับโดดออกโดดออกจากสะดุ้งโอ้ย โอ้โดดออกครับมันโอ้โหยกมาท่านครับ
ถึงแว่
ยกมาท่านป่า
เป็นมา
ป่าลากเข่าสะดุ้งนะมึงมันนี่ <laughs> โอ้ย
ไปไม่รอดใช่ไหม
ป่าอยู่ในสะดุ้งครับพี่น้องครับ
อยู่
โดดสองตัวเลยพี่น้องครับเอ้ย
โอ้เยี่ยม
ไปทางไหนครับไปทางไหน มันวนอยู่ทางไหนแล้วพี่น้องเอา
มีกองเชียร์ข้างบนท่านผู้ช่วยแล้วก็
มาบ่ครับมาบ่มาบ่ต้องวนอยู่แถวนี้ละ
เขาเรียกอะไรนะ ผลิตอบตเหรอ เออ
มันก็จ้องอยู่หลังนี่นะครับพี่น้องนี่มันโดดออกมันสองตัว
อะไรนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยบุญนะโอ้โดดใกล้แหบ่ใหญ่เลยโอ้ตัวนึงตัวนึงอยู่สะดุ้งบ่ บ่อยู่เลยแล้วครับเลยแล้ว โอ้ยเลยสะดุ้งไปแล้วพี่น้องครับ
เออทางด้านทิศตะวันตก
อื ม
ทิศใต้ก็ยัง
มันล่อไปล่อมาอยู่เลยครับ
ทิศเหนือจะมีแห
<laughs>
โอ้
เออเออโอ้หลังนึงเลยครับ
ออกสองออกสาม
อ่ะลุนด้วยไก่ครับมัน
ไม่ไปไหนก็อยู่ในสระนี่แหละเดี๋ยวก็มาหาเราเหมือนเดิมเนาะเออใจเย็นๆนะครับใจเย็น
อืดอืดอืดโอ้ปลาน้อยโดดปลาน้อยโดด เออ
ใจเงียบๆแต่กรรมการอาจจะเดิน
เออเออเออมามาครับฮอดฮอดมาฮอดมา ฮอดมาโดดมาโอ้ยโดดแล้วครับนั่งโดดออกครับ โอ้ยน้อยเดียวครับน้อยเดียวน้อยเดียวยกมาท่านครับ เออ ผมนึกว่ามันโดดน่าจะดุ้งแม่นมาเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้ย หลังนึงกับหลังบ่เข่าคือกันกับหลังหุ่นกันได โอ้ยโดดตาฟังแล้วเป็นง้มเอาง้มเอา
เอาแล้วได้แล้วเสียงปี๊บปั๊บมาอีกแล้ว
อ่าโดดใกล้ๆแต่มันโอ้ยยังน้อยง้มเอาง้มเอาง้มเอาโอ้
นี่มันท้าทาย
ย เอาเอา อยู่วะเหียอยู่วะ เอาลุ้นมึงจะลุ้นกันพี่ปัน เอาเอาเอา
เอาแล้วตอนนี้
เอ้ย
ทางด้านทิศตะวันออก
โดดล่อคนสิครับท่านได้ยักษ์โตจะดงนี่
เอาแล้วโอ้โห
เหียได้แล้วครับเหีย
เออโอ้โห
เหียได้แล้วตัวนึงนี่ ผมมันโดดอยู่ฟังครับได้
ออกมือเยอะจัง
ปลาจีน โดดโด่งโด่งอยู่ห่างจากฟังครับพ่อน้อง อืมเช็ดเหียซ้ำตัวหนึ่งโอ้สองตัว
มีคณะกรรมการ ว่าใจดี
อันนี้ครับตัวปลานะครับนะ เอาหัวเอาหัวลง
ร้อยบาทนะครับบัตรละหนึ่งร้อยบาท ท่านที่มาไม่ได้
ปลาจีนครับโอ้โอ้
ติดต่อซื้อบัตรที่กองอำนวยการหรือที่คณะกรรมการของเราได้นะครับ
เอาละครับ ยังไม่ยังไม่ลงโอ้ครับเสร็จแหแล้วครับเสร็จแหแล้วบ่อยู่สะดุ้งครับแต่ว่าเสร็จแหครับปลาครับเนี่ย
กติกา
มันก็ขึ้นมาบ่ครับนั่น
ข้าวดีๆมาทางมันยังมันได้สอง
อุ้มแล้วครับอุ้มแล้ว
ที่ให้นะเฮ็ดยังไงล่ะ
อุ้มมาแล้วเนาะ
เอาคุณโคกนะลูก
โอ้ฟังบุญกับคักคือกันครับตาฟังแล้วปลาเขาฟังแล้วครับน้อง
ตอนนี้ก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองตัวสองตัวสามตัวอยู่ปะโอ้ยจังหลังบุญครับหลังบุญได้แล้วผมนั่งหลังบุญหลังบุญอยู่ครับ
ใหญ่ตัวนี้เรียกปลาอะไร
นั่นน่ะหลังกันอยู่ครับผมนั่ง
เรียกปลาอะไร
โอ้ยมีตัวหนึ่งโดดโดดเอาสองตัวโดดอยู่ข้างกันกระดุ้งมาบ้าเขาจักตัวครับผมนั่ง โอ้ย
ด้านทิศเหนือ
ได้ยินไทยมองไหนครับผมนั่งครับ
เรียกโก
มีแต่โดดได้แต่ว่าบ่เขาสะดุ้งครับ โอ้ฟังทั้งบุญกันเลยครับฟังฟังนี่โดดรอสิครับ
เอาตอน
เสียแหครับเสียแหโอ้โดดมาแล้วโดดมาแล้วโอ้โดดออกสะดุ้งโอ้ย โอ้วนอยู่มึงนี่วนอยู่มึงนี่ละปลาครับ ปลาวนอยู่มึงนี่เลยพ่อน้อง
รู้สึกบอกว่า เอาได้แล้ว
มาตาฟังครับแหมาตาฟังโอ้เสี้ยนตุ่มก็ได้ครับ เสี้ยนตุ่มได้สามตัวครับโอ้ยโดดออกแล้วแล้ว โอ้ยอีกแล้วครับพ่อน้องไปอีกแล้วอีกแล้ว
ที่นะครับมาไม่ใช่อยู่ที่เดียว เราจะไปทุกที่ในสระแห่งนี้นะครับ
มันสิมืดๆนะครับมันโอ้ย ปลาโดดครับ ฮอด สะดุ้งบ่ฮอดสะดุ้งบ่โอ้ยโดดอยู่ข้างหลังพุ่น ได้ปลาน้อยตัวนึงครับปลาใหญ่โดดออกมา <laughs> ได้ปลาขาวตัวนึง ได้แต่ปลาขาวฟังนี่ก็ได้ เออนั่น นั่นเนี่ย เอามันก็โดดไปโดดมามันออก <laughs> เอาได้แล้วครับได้ได้แล้วได้แล้ว <coughs>
เอามือแหนี่จะเป็นมือแห
เอา แห่น้ำเบิงกับแห่น้ำเบิง
พ่อแจ้อยู่ไหนพ่อแจ้มือแหว่าไง
ปลาขาวมีแต่ปลาขาวปลาขาว
เลยนะจะ เงียบเงียบ
ขาวซอยครับ
จะมีมือแหนั่นจะมี
เอาปลาใหญ่บ่ได้ได้ปลาขาวซอยพ่อน้อง
นะครับ
สามสี่ตัว
ที่โซนนี้ โซน ส่วนทางด้านสะดุ้งนั้นก็จะเป็น ทางแม่ต่อย โอ้แม่แม่ต่อยและแม่อุ้มอะไรอย่างนี้เนาะและแม่อ่อน นะ อันนี้ตามที่ผม ได้รับทราบมานะครับ ว่าท่านได้มาสนับสนุนโครงการวันนี้
ไม่บ่พี่น้องไม่บ่
กว้างขนาดไหนเนาะคนเรา
เฮ้ยโอ้โดดอยู่ใกล้ๆโดดอยู่ใกล้ๆ
ตอนนี้จะเหลือเท่าไหร่นั้น
เฮ้ยบ่เขาบ่เขาสะดุ้งนะพี่น้อง <laughs> โอ้โดนล่อไปล่อไม่นี่ <laughs> โอ้แหเป็นกับบ่ได้ครับได้แต่ปลาขาวพี่น้อง เอาอีหยังมันมันโดดโดดก็ว่าแห่งบ่เข้าสะดุ้งเฉยเนาะ บ่โดดมองสะดุ้งของน้องโดดนอกสะดุ้ง
บ้านเดี๋ยวผมจะให้
เออเอออยู่ใต้บ่ โอ้ย โดดออกโดดออกจากสะดุ้งบ่ เออ รุ่นมึงนี่ครับตะวันป่ามาดีตะวันบ่เข้าสะดุ้งจักเทียพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยถอยมาถอยมา โอ้ยโดดออก โดดออกซ้ำ <laughs> เอาครับหลังนี้ได้แล้วพ่อน้อง หันไปเบิ่งแปดเบียนหมุนนะหมุนนะลากขึ้นฟังเลยครับพ่อน้อง
สดนะครับคุณหมอลำสดสด
ปลาจีนลากขึ้นฟังเลยครับ
มั่วเนี่ยใช่ไหม
โอ้ย <laughs> ผู้ซอยก็ได้
ใช่ ต่างนะครับมีร้านค้า
<laughs>
อยู่ทางด้านทิศเหนือเยอะเลยนะครับ
อะไรมันจะมันจะโดดมันจะโดด
เดี๋ยวเรามาโอ้
มันจะออกมันจะออก
เห็นไหม เลยมานี่ ตรงไหนเนี่ยตรงไหน
เรียบร้อยครับ
ตะวันออกเหรอ
ก็จะได้โดดไปโดดมานี่นะครับพ่อน้อง
โอ้ตะวันออกนี่โอ้ รวมปลามันมีทั้งหมดเนี่ยในสระนี่นะ
เอาครับมัน วนไปวนมาตายสะดุ้งติดฟังครับพ่อน้อง โดดเขาแล้วอยู่บ่อยู่บ่อยู่แล้วครับพ่อน้องโอ้ยโดดออกแล้วโอ้ย อยู่บ่ โดดเขาแล้วโดดออกครับพ่อน้องยก ยกมาท่านเนาะเมื่อกี้เนาะ <laughs> อยากชงทางไงโอ้ย โอ้ผุหลังนึงครับหลังนึงหลังไหนตามตายตาม ตายฟังแล้วครับปลาเนี่ย
ตอนนี้ทางผู้ช่วยกันนิกาก็เริ่มเก็บภาพ
ลากขึ้นฟังไปแล้ว โอ้ย
หลังจากเก็บภาพแล้วก็จะเต้นให้ดู
อ๋อมันปานนั่นแหละ <laughs>
นะครับ
ลากขึ้นฟังแล้วครับน้องก็อยู่
พอผู้ช่วยกันนิกาจะ
ตายแล้ว เออเสร็จแหครับไปดิครับ เออเออโดดไปโดดมาเสร็จแหครับ
ทางด้านทิศตะวันออกโอ้ เห็นบ่ล่ะ มือแหเขาจอด
เอาหลังอันสะดุ้งหลังพวกนี้สายสาย
ออกปั๊บ
โอ้
วานกัน
หาเอาน้ำใกล้ๆสะดุ้งนี่ละ <laughs> นี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ทำปากไปเลย เรียบร้อยครับ ปลาจีนครับผมเราไม่จะปลาจีนนะครับเนาะ
ช่วงเช้านี่ก็เป็นโชคของทางด้านทิศตะวันออก
เอาผ้ามาปลาแพร่มันครับเนี่ย ไปบ้านโน้นสมบูรณ์มันประมาณเนาะ
สู้กันมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับ ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า
โอ้ ปลากระโหปลานวลจันทร์ครับถูกใหญ่
ได้อีกแล้วสีแสนโอ้ อยู่ตรงนั้นก็เฉยเนาะ
ได้หลายเติบอยู่ครับ
สีแสนทางด้านทิศตะวันออก
นี่เพิ่นเอาขึ้นมาครับ กะละมังหนึ่ง นี่หลายอยู่ครับเนาะ แค่สามขั้น อันนี้แผนกขายครับเนี่ย <laughs> แผนกขายมันแผนกหา <laughs> นวลจันทร์ครับตัวใหญ่เป็นแบบนี้ ขาว อ๋อขึ้นไปขายไปครับ นี่ครับ อ่าเอาขึ้นไปขายตั้งห้านขายแล้วครับ <laughs> หมานนะครับอันนี้เพิ่นไอ้ ไอ้อิหยังก่อน แพเพิ่นเรียกเพิ่นหมานครับ อันนี้ บรรยากาศขายบาทเนาะ
อันนี้ได้ปลา ปานนจันทร์โลอะไรนี่นะล่ะ
ปลานวลจันทร์โลหกสิบบาทปลาขาวโลห้าสิบบาทครับ เอามาเบิ่งปลาเจ้าหนึ่งครับปลาปลานี่ ปลาเรือกันครับ โอ้ปลาจีนครับปลาขาวตัวใหญ่ครับ โอ้นี่ก็ จะเต็ม ลังกันครับพี่น้อง อันนี้เซียนมาจากไส้บ้านครับพี่น้องครับ
ปลาจีนสามโลร้อยเลยค่ะ พวกน่ะมันเอาไว้นั่นน่ะ
ปลาจีนสามโลร้อยครับพ่อพี่น้องครับ
เอาค่ะแม่
มันเป็นปลากินยากเนาะ ปลาขายยากจังหน่อยปลาจีน ขาวโลละห้าสิบบาท ครับพ่อพี่น้อง ตัวละเศร้าบาทเอาเต็มไม้เต็มมือแล้วคุ้มค่าแห้ง <laughs> ไม่ต้องลงน้ำยากนะแม่เนาะ <laughs> ไม่ต้องไปเปียกน้ำอย่างเงี้ยยาก <laughs> นี่ครับคุ้มค่านี่พูดนี่ ครับ
ว้ายเศร้ายัง
นี่บ่ เมื่อถุงนี่บ่ถุงถุงถุงใหญ่ๆนี่บ่เจ็ดสิบห้า
เออ เอามายืมกันเช้าบาทละเสียให้ดอก อันนี้ตัว
โอ้ตัวละเศร้าครับพี่น้องไปขายทำกันหมดแล้วเอาจำนี่ละ
มัน เพิ่นมา
สรุปแล้วได้บ่ครับ <laughs>
ในช่วงนี้ก็ต้องการขายกะมาติดต่อ
โอ้นี่ได้ปลานวลจันทร์
ทางคณะกรรมการ
ปลานวลจันทร์ยังอยู่ตัวหนึ่ง
ประชาสัมพันธ์ให้ครับ
ได้ปลาบ่เนี่ย
โอ้ยขายแล้ว
เออแต่ว่าได้เงินบ่ อืม ปลาปีนี้บ่หลายทำปีขายเนาะ
อืมเรื่องไงก็เจ้าได้อยู่ปานว่าปัดกันหลายหลาย
ครับ ได้จะช่วงกลางๆพวกแพ้พวกนั้นก็เจ้าได้
เต้นดีอยู่กลางพุ่นแต่ว่าก็ยกบ่ทัน
ครับ อืม แม่นอยู่ฟังมันก็เต้นดีกันนะยกบ่ได้
ยกมันน้ำเลิกแล้วยกบ่
<laughs> แม่นครับ เออ โดดหนีหมดปลาก็ได้ ต้องวิถีชุมชนครับ
หลายหลายหน่อยเห็นก็บอกเอาลงแน่เด้อ
<laughs> อืม
ปลาเต้นเก่งปานนั้นได้บ่ล่ะ ยกกันแม่นบ่ เกี่ยวเรื่องนี้หลายๆ
ไปย่างแล้วได้
ว่ากูละบ่มีหมอง
เกี่ยวแล้วบ่ไปย่างแล้วเงือดไหล
ย่างไปน้ำก้นสูหั่นล่ะกูบ่บ่ไหวโอ้เขาได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าบ่หลายครับ ครับ
โอ้ยเหยียดแดง
ปลาจีน พอได้กินอยู่นะครับ <laughs> หาเบิ่งปลายากอยู่ปีนี้ครับ ปลาบ่ค่อยมีครับได้ปลาตองอยู่ทางนี้
ปลาตอง
<laughs> ได้ปลาตองไก่กันนะครับพี่น้อง อืม ปลาตองตัวนึงครับปลาจีนตัวนึงครับ <laughs> ให้อยู่ในปลาตองนี่ โอ้นี่ก็ปลา ตองเลยครับนี่
ขึ้นห้วยก็ยกปลาตองตัวนี้ละ
นี่
ไปทำไม
ฟังนี่ได้ปลาตองหลายตัวตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่ครับปลาตองตัวใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่คักเนาะ
อืม อันนี้ได้คุ้มค่าอยู่
คุ้มค่า
<laughs>
ถ้ายกก็จะปลาตองตัวนี้ละ
ครับ
ตัวมันคุ้มค่าแล้ว
<laughs> มาจากบ้านไหนล่ะแม่เนี่ย
มันโคก
มันโคกไส
โคกทุ่งย่างไหม
อำเภอหยัง
น้องหาน
เอ้ โอ้ตำบลโพนงาน
งามไหม
เอาครับพอไปน้องครับ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยขึ้นนะครับเที่ยงกว่าแล้วครับเนาะ แต่มีคนใดคนบ่ได้ครับส่วนมากที่เป็นแพเนาะที่เป็นเอาขึ้นมาเป็นแพเป็นเรือนะเพิ่นสิได้ปลา แต่ว่าสะดุ้งตาฟังนี่ปลาโดดหลายอยู่ปลากินแต่ว่าบ่เข้าเนาะครับเนาะ โดดล่อคนซื้อแห่งบ่ได้ปลา ปีนี้คนตาฟังก็บ่ได้ปลาหลายนะครับบ่ได้ปลาบ่ได้ปลาหลายแต่ว่าก็มีคนได้อยู่เอาก็ธรรมดาครับการลงปลานะครับเนาะ ธรรมดาสู่น้องนี่แหละครับ ครับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับก็ได้ครับเนี่ยขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ